โอ้ เอา เน้น
อะไรอีกละโยม
นี่ลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ตั้งใจพนมมือนะ อายุวัณโณสุขังพลัง
สาธุ เออไม่ใช่ เนี่ย
อ๋อ ฝุ่นละโยมเดี๋ยวเณรปัดให้
โอ้ไม่ใช่เน้นไม่ใช่ เนี่ย
อ๋อ mini heart เหรอโยม
เฮ้ย เนน รถผมเนี่ยซื้อน้ำมันมานะเนนไม่ได้บิณฑบาตได้มา ตัง
อ๋อ เณรไม่มีตังค์แล้วโยม
เนน
อะไรอีกละโยม
ขึ้นแล้วเนี่ยโมโหเนี่ย เป็นพระเป็นเจ้าเนนผมก็ไม่เว้นนะเนี่ย
คนบางคนดูจากหน้าตาเหมือนจะไม่ดี แต่พอรู้จักนิสัยเท่านั้นแหละ
ดีใช่ไหมเนน
นิสัยก็เหมือนหน้าตา
เฮ้ โอ้โห เนนเนี่ย
คนเราไม่ได้ตัดสินกันที่หน้าตา
แต่สิ่งที่นิสัยใช่ไหมเนน
ตัดสินกันที่ศาล
เฮ้ โอ้ เนนนี่
เห็นโยมครั้งแรกก็นึกว่าแต่เป็นมิตร
มิตรแท้
มิจฉาชีพ
โอ้ย
โยม กลับตัวกลับใจซะเถอะ เปลี่ยนแปลงตอนนี้ก็ยังเปลี่ยนทัน ขนาดหมอเขายังให้เปลี่ยนแปลงทุกๆ3 เดือนเลยโยม
โอ้โหเนี่ยพอไม่เอาแล้วน้ำมัน ไป โอ้ยจริงวันนี้ ได้ไหม
นิมนต์ค่ะเณร
อ่ะว่าไงเลยโยมเพื่อน
พวกหนูปลูกกล้วยด่างอะค่ะ คือจะขอปรึกษาเณรหน่อยค่ะ
อ่ะมีอะไรก็ว่ามาสิ
คือหนูปลูกมาเมื่อวานมันก็ตาย เมื่อเช้าก็ตายไปอีก3ต้นค่ะ
ปลูกกันนานยังอ่ะ
หลายเดือนแล้วค่ะ
ถ้าเมื่อวานทำไม่ได้ ถ้าวันนี้ทำไม่ได้ พรุ่งนี้ให้จำขึ้นใจเลยว่า
พรุ่งนี้ทำได้ใช่ไหมคะเณร
เปล่า เลิกทำซะเถอะ ไม่เหนื่อยกันเลยเหรอปลูกกันอยู่นั่นแหละ ถ้าโยมเพื่อนล้มเหลวอ่ะ โยมเพื่อนจะได้สิ่งหนึ่งกลับมาเสมอ
ประสบการณ์ใช่ไหมคะเณร
ความสมน้ำหน้านะโยมเอาเปล่าเปล่าหยอกเล่นนะโยม
วันนี้ไม่มีอะไรมาก พวกเราจะมาขอดูดวงหน่อยค่ะเณร
ว่ามาสิเอาที่ใครก่อนดีล่ะ
ผมครับ
พยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัว
43 ตัวครับ
ผิด นี่ได้เป็นครูเนี่ย
ทำไมได้เป็นครูครับ
ก็ผิดเป็นครูไงอ่ะมีสตรอเบอรี่อยู่3กองมีส้มอยู่2กอง เอามารวมกันจะได้กี่กอง
1 กองค่ะ
เนี่ยได้เป็นผอ.
ทำไมได้เป็นผอ.ล่ะคะ
ก็ไอ้นุ่นมันตอบผิดมันก็เลยได้เป็นครู แต่เนี่ยตอบถูกก็เลยได้เป็นผอ.
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะเณร มีของมาถวาย พูดตามนะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
เฮ้ย นิก เรามากันสี่คน
ข้าพเจ้าทั้งสี่คน
ข้าพเจ้าทั้งสี่คน
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
ขอเณรจงรับ
ขอเณรจงรัก
เฮ้ย เณรศีลออก
โอ้ย เราโยมเบียดจังเลย